สวัสดีครับ ทุกคนรู้ไหมเอ่ยว่าด้านหลัง ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า <laughs> เวลานี้จะมีดอกอ่า ทานตะวันนะครับ ให้ได้ชมกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันน่าจะ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะใช่ฤดูของอดอกทานตะวันนะครับ แต่ว่า บริเวณใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ เรามี ดอก ทานตะวันนะครับ ที่กำลังนะครับ เบ่งบานสวยงามนะครับ ให้เราได้รับชม สวยงามจริงๆครับ ตอนนี้อยู่ที่สวน รถไฟนะครับสวนรถไฟนะครับวชิระเบญจทัศน์นะครับ วันนี้ ไม่แดดนะครับ แต่ว่า แต่ว่า <laughs> อากาศร้อนอบอ้าวเลยนะครับ ร้อนอบอ้าวนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามีฝนตกนะครับ อ่าก็พาเพื่อนๆนะครับ มาชมนะครับ ความสวยงามของ อาดอกทานตะวันกันนะครับ อืมสวยจริงๆเลยนะครับ ก็จะมีเจ้าผึ้งน้อยนะครับ บินตอมอยู่นะครับ อ่าผึ้งนะครับ ก็กำลัง หาอาหารนะครับ หาเกสรดอกไม้นะครับ เพื่อที่จะไปทำ น้ำหวานนะครับทำเป็นน้ำผึ้งออกมานะครับ แต่ละดอกนี่มี ตัวผึ้งทั้งนั้นเลยนะครับ สวยงามเลย อันนี้คือสวนรถไฟนะครับโอ้อากาศร้อนเหงื่อออกแล้ว <laughs> เหงื่อเต็มเลย <laughs> อ่านี่นะครับ สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก นอกจาก อดอกทานตะวันแล้วนะครับ ก็จะมีไม้ดอกไม้ประดับอีก เยอะแยะนะครับ หลากหลายชนิดนะครับ แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะครับ ที่อยู่ด้านหลังผมนะ อันนี้ก็สวยงามอยู่นะครับ ไม้ดอกไม้ประดับ ตัวนี้สวยงามเหมือนกันนะครับ สีชมพูเลย อากาศร้อนมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ บริเวณด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นสวนเกี่ยวกับพืชสวนครัวนะครับ มี ใบยะนาง ใบยะนางนะครับ ของต้นฟักทอง โอ้อันนี้เป็นพืชสวนครัวทั้งนั้นเลยนะครับมะละกอ สุดยอดเลยสุดยอดของ สวนรถไฟเลยนะครับมีทุกอย่างนะครับ จะมีโซนที่เป็นแบบ ไม้พืชไม้ประดับต้นต้นไม้ประดับ แล้วก็จะมีโซนพวกไม้ดอกไม้ประดับนะครับสวยงาม แล้วก็บางจุดก็จะมี โซนที่เป็นแบบพืชผักสวนครัวนะครับ พืชผักสวนครัว แต่ว่า <laughs> อากาศร้อนมากเลยครับ มันไม่ใช่อากาศร้อนมันมันร้อนอบอ้าวอ่ะมันไม่มีแดดนะแต่ว่า มันมันอบอ้าวยังไงไม่รู้นะครับอาจจะอบอ้าวเพราะฝนตก พามาเดินดู อันนี้ก็จะเป็นไม้ดอกอีกชนิดหนึ่ง นะเยอะเลยล่ะเยอะเลยนะครับ สวยงาม สวยงามพระรามเก้า ตอนนี้คนไม่ค่อยเยอะนะครับเขาอาจจะมาช่วงตอน ตอนเย็นนะครับมาออกกำลังกายตอนเย็น อันนี้ก็ อันนี้ก็สี สีแดงสดใสเลยนะครับสีสดใสเลย ดูคู่กับดอกไม้นะครับสวยงามไหม <laughs> พาเพื่อนๆนะครับมารับชมนะครับความสวยงามของดอกไม้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกดอกอะไรนะ แต่สวยสวย แต่ว่าประทับใจนะครับประทับใจใน ในดอกอ่า sunflower sunflower ก็คือ ดอกทานตะวันนะครับดอกทานตะวัน ดอกใหญ่มากเลยนะ ดอกใหญ่มาก จะมีเจ้าผึ้งน้อยนะครับ กำลัง หาเกสรดอกไม้หรือว่าหาน้ำหวานจากดอกไม้จากดอกทานตะวันตัวนี้อยู่ ดอกทานตะวันอาจจะยังไม่เยอะนะครับแต่ว่ามันก็มีให้เห็นนะครับหลายจุดนะครับที่เดินผ่านมานะมีดอกทานตะวันเยอะเลย ก็สร้างสีสันสร้างความสวยงามให้กับสวน รถไฟได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
ข้างหลังเราครับ หลอดรถไฟจะชาร์จได้
นี่
ถ่ายสิบเลย ต้องเราเดินทางไหนไม่ได้
ว่างๆนะครับถ้าเพื่อนๆมีเวลานะครับ ก็อย่าลืมนะสวนรถไฟนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ มันจะมีโซนหลายๆโซนนะครับที่ เขา นำมานะครับเสนอให้กับ พวกเรานะครับที่จะได้รับ ความ สวยสดงดงามไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะครับหรือว่า ไม้ที่เป็นแบบ ต้นไม้นะครับที่ให้ ร่มเงานะครับที่ให้ความร่มเย็นนะครับมีเยอะเลยนะครับ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ย คนก็จะมาวิ่งออกกำลังกายกันเยอะนะครับ สุดยอดเลยนะครับสวนรถไฟ อยู่ใจกลางกรุงนะครับสุดยอดจริงๆนะ